ครับเป็นมาตัวนี้แล้ว ก็ไอ้อย่านึกถึงว่ามาเพชรบูรณ์ใช่ไหม
พิทบู
พิทบูผมก็ไม่อยากเรียกทุกนี่เป็นหมาพันกว่าลังแต่นี้ไม่ใช่นะก็เป็นหมาบอกเถียงหน่อยดิครับ
บูลลี่ครับ
บูลลี่
อเมริกันบูลลี่
อเมริกันบูลลี่ก็เป็นหมาสายพันธุ์ USA นะครับมาจาก USA ตัวหนึ่งแซ่นานะครับได้รับรางวัลมาบ้างหรือยัง
ได้ที่กรุงเทพมา2รางวัลครับ
ได้รางวัลที่กรุงเทพมา2รางวัล
ได้ที่1ของนคร
ได้ที่1ของนครเมื่อไม่กี่วัน
นะครับ
ครับที่เซ็นทรัลและก็มีโครงการที่จะประกวดในงานเกษตรแห่งชาติที่มทรทุ่งใหญ่ ในวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่9ครับ
วันที่9นี้หน่วยไปประกวด เวลาเราไปประกวดอยู่ในสายหมาพันธุ์เล็กใช่ไหม
มันเป็นเขาเรียก exotic ครับ
ครับ อากาศแท้หน้านู่นไม่ใช่ธรรมดาที่แป้งว่าวัวร่องตัวเรา
ซื้อมาตอนอายุ3 เดือน150,000
ซื้อมาตอนอายุ3 เดือน150,000
ปีจะ2 ปีแล้วครับ
จัด2 ปีแล้วตอนนี้ ตอนเราซื้อมาเราก็มีใบประกอบสายพันธุ์อะไรพวกนั้นด้วย
ครับก็พ่อพันธุ์เป็นแชมป์ครับ
อ๋อพ่อพันธุ์เป็นแชมป์
พ่อพันธุ์นำเข้า
ครับนี้เลยครับเลยนะครับวัวไม่ใช่วัวมา ตัวหนึ่งแค่หน้านะครับไม่ใช่ธรรมดาที่นะครับ นี่ไม่ใช่
ตอนนี้เปิดรับผสมด้วยครับ
นี่รับผสมด้วย ใครต้องการมีม้าตัวเมียต้องเป็นพันธุ์เดียวกับมันหรือพันธุ์อื่นอ๋อต้องพันธุ์เดียว
ที่25,000ครับ
ครั้งละ25,000 ครั้งละ25,000นะครับไม่ใช่ธรรมดานี่
ใช่ครับ
<laughs> นี่โซ่ที่จะนายถือไอ้นี่ได้แต่ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่โซ่นี่เป็นโซ่นะเข้าใจไหม นี่ดอนไหมน้องมานี่ดิ <laughs> เวลาอาหารการกินเนี่ยกินแบบไหนอันนี้
กินเนื้อครับ
กินเนื้อ
ก็เนื้อสดบางทีก็ต้ม
กินเยอะไหมมือหนึ่ง
มื้อโล
<laughs> หน่อยกินมือโลนะแข็งยังมันอยู่แบบนี้มันมีเพื่อนมีอะไรบ้างไหม
ไม่ครับให้อยู่ตัวเดียวพวกหมาประกวดพออยู่กับเพื่อนมากๆพอมาเล่นมากพอขึ้นโต๊ะประกวดแล้วมัน
อ๋อ
ไม่นิ่ง
พอไม่นิ่งนี่คะแนนเสียไหมแบบนั้น
เสียครับ
มีทุกจำกัดที่อยู่นะ ไม่ธรรมดาทีเดียว สายพันธุ์มันออกเสียงว่ายังไงนะวะ
บูลลี่ครับ
บูลลี่บูลลี่
บูลลี่
อเมริกันบูลลี่พวกนักเลี้ยงวัวชนเขาก็รู้จักกันดีนี่นะ นักเลี้ยงไก่นักเลี้ยงหมานะ <laughs> ไปออกวัวทุกที นักเลี้ยงหมานี่เขาก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนี่นะพอเห็นถึงนะเขาก็รู้นี่นะ นี่ปล่อยปั๊บมันก็วิ่งทุกทนเลยนะ
ทน มันเป็นเหมือนหมาสมาธิสั้นนะ ก็บีบมาแบบให้มันเล็ก
นี่กล้ามเนื้อมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินี่นะ
ใช่ครับ
มาหนักกลามมันนี่ มันเห่าเป็นบ้างไหม
ฮะเป็นฮะ
นี่ถ้าเราซื้อมาเป็นคู่โดยที่ว่า ต่างสายเลือดกันมันก็เราก็ได้ทายาทเลยนะได้ลูกมัน
อ่าฮะ
แต่ต้องลงตัวเมียลงทุนแพงกว่านี้ไหม
ก็ถ้าแล้วแต่สายพันธุ์นะครับต้องอยู่ที่พ่อแม่ด้วยถ้าเป็นสายแชมป์
อืม อืม
ก็จะราคาเริ่มต้นถ้าเป็นลูกหมาก็ประมาณ70,000ขึ้น
อืม
แต่ถ้าสายดีๆเลยก็เริ่มต้นที่แสน
โอ้ไออย่างอันนี้ตัวนี้แต่ว่าสายมันสุดยอดเลยนะเพราะมันเป็นแชมป์นะ
ครับ ตอนนี้เหลือตัวเดียวในประเทศไทยแล้วครับลูกของพ่อตัวเนี้ย ที่เป็นสีเนี้ย
อืม นี่เราไม่ได้สั่งนำเข้าเราซื้อในประเทศไทยนะ
ใช่ครับ
ความเลยไหม
เพราะว่าในสายเลือดอะของพ่อมันอะพ่อมันอยู่มาเลย
อืม
แล้วพวกลูกอะโดน ซื้อกลับไปนู่นหมดแล้วเหลือตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวนี้สีเหมือนพ่อสุดแล้วฮะ
อืม มันอายุได้นานกี่ปี10 ปีได้ไหม
ได้ฮะถ้าเลี้ยงดีๆ
ครับ ปกติเราเอามาคลุกคลีกับดินทรายแบบนี้ไหม
ปล่อยเล่นมั่งครับ
ปล่อยเล่นนะ อย่าให้มันเครียดนะ
แต่มันขี้ร้อนพวกนี้ขี้ร้อน
มัน อืมเพราะเป็นหมาเมืองหนาวนี่นะ
ใช่
เดี๋ยว น้ำหนักดีด้วยรู้ด้วย การตัดสินประกวดหมานี่ก็ประกวดเป็นรอบหรือเป็นอะไรผมไม่ใช่เข้าใจ
เขาขึ้นโต๊ะครับเขาเรียกโต๊ะสแต็กโต๊ะยาวๆขึ้นเรียงกันหลายๆตัวพร้อมๆกัน
อืม
เขาจะดูทวดทรงดูการยืนครับ ดู
อืม
กระบอกหัวใหญ่ไม่ใหญ่ ดูช่วงขา
ครับ พอต้มทิ้งแปลกว่าวัวไปแล้วนะต้มตีหน่อย
ตัวดังๆก็ไปผสม250,000ถ้าตัวดังๆ 250,000 150,000
โอ้สุดยอดเลยนะ เออเราก็ได้ความรู้ไปด้วยเว้ย มันแล้วมันเป็นหมาที่ในทางฉลาดไหมมันรอบรู้ไหมท่าทางแล้วหรือว่าความจำมันท่าน
พวกนี้ส่วนมากที่เขาทำมามันจะเป็นหมา
อืม
สมาธิสั้นแต่นี่มันรู้มากตัวนี้
อืม <laughs> นายยน พันปักกิ่งกันย่นแบบนี้แหละ มันกินวันกี่มื้อ
สองมื้อตอนนี้ให้กินสองมื้ออยู่
อืม ก่อนเข้าประกวดนี่เราต้องเตรียมอะไรบ้างไหม
ก็เอาฝึกยืนครับ
อืม
ให้มันยืนนิ่งๆ
ตรงนั้นก็คะแนนดีนะท่านนะ
ใช่ครับ
หมายที่พอวางแล้วลุกลิกลุกลิกแบบนี้มันเสียคะแนนนะ
ใช่ แบงค์ปิดแก๊สที ปิดแก๊ส
อี
มึงเลี้ยงมานี่เต้าเต้าติดปีนนะวายเปี้ย แบบปีแม่งได้เมียกี่คนโวยมานี่นะ
ไอ้แบงค์ปัดเงินมามันก็จะได้ไม่เยอะ
เออ
ไอ้เปียก